ไปร่วมอนุโมทนาบุญนะคะกับโครงการตักบาตรพระหนึ่งล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกวัดทั่วไทยค่ะ ซึ่งได้จัดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ได้จัดตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รูป เพื่อช่วยเหลือพระภิกษุสามเณรในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ และเนื่องในประเพณีศาสตร์เดือนสิบด้วยค่ะ ประชาชนในจังหวัดนครศรีธรรมราชหลายพันคน ได้ร่วมทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รูป เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณของบรรพชน และหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ณ สนามหน้าเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยการสนับสนุนของศูนย์กัลยาณมิตรภายในจังหวัด และได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระเทพสิริโสพล เจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนายสุทธิพงษ์เทิดรัตนพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานฝ่ายฆราวาส
คณะกรรมการจัดงาน คณะเจ้าภาพอุปถัมภ์การจัดงาน
ซึ่งในงานนี้นอกจากทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ถึง
หัวหน้าส่วนราชการ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รูปแล้ว ยังมีพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ และถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ โดยผู้แทนนำกล่าวคือ คุณสุพรรุจิวณิชกุล คุณจามรเจริญอภิบาล คุณปนิสราเอี่ยมสุกลกิจ คุณสงลักษณ์จูทิน และดอกเตอร์ทัศศรีเสมียนเพชร พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมพิธีบุพเปตพลี อุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว สำหรับพิธีตักบาตรพระในครั้งนี้ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และช่วยเหลือพุทธบุตร สองร้อยแปดสิบหก วัด ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่งผลให้พระภิกษุสงฆ์สามเณรอยู่ด้วยความยากลำบาก ออกบิณฑบาตไม่ได้ จึงต้องการความช่วยเหลือและกำลังใจจากชาวไทยทุกคน นอกจากนี้ยังช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยทั้งภายในและต่างประเทศ พร้อมทั้งอุทิศบุญให้แด่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว และที่สำคัญเพื่อสืบทอดวัฒนธรรมวันศาสตร์เดือนสิบด้วยค่ะ
วันนี้ต้องถือว่าเป็นมหาบุญที่ยิ่งใหญ่ของชาวนครศรีธรรมราชที่ได้มีโอกาสมาร่วม มหกรรม ทำบุญตักบาตร ครั้งยิ่งใหญ่มีพระสงฆ์สามเณรถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รูป การที่พี่น้องประชาชนมากันมากมายอย่างนี้แสดงให้เห็นว่าพุทธศาสนาของเรายังมั่นคงอยู่นะครับพี่น้อง ชาวพุทธยังศรัทธายังเลื่อมใส
วันนี้เป็นวันมหาปิติอย่างยิ่งเลยนะคะ เป็นบุญใหญ่แล้วก็เป็นบุญศักดิ์สิทธิ์มาก รู้สึกปลื้มปิติมากที่เห็นชาวพุทธมารวมตัวกันอย่างคับคั่งนะคะ ขอถวายกราบถวายบุญนี้แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะ แล้วก็ขอให้ ชาวพุทธกัลยาณมิตรทั้งหลายที่ประสบอุทกภัยอยู่ณขณะนี้จงปลอดภัยนะคะ แล้วก็อยู่ในบุญในกุศลนะคะ ก็ขอส่งบุญนี้ไปถึงทุกท่านด้วยนะคะกราบอนุโมทนาบุญค่ะ
ดีใจมากที่ประชาชนญาติธรรมทั้งหลายได้มาทำบุญร่วมกัน นะครับแล้วก็อยากให้ทำแบบนี้ทุกๆปี นะครับใครทำบุญได้บุญ นะทำความดีได้ความดีที่ก็บอกว่าบุญกับความดีไม่มีขายใครอยากได้ทำเอาเอง นะครับแล้วก็ผมจะทำบุญจนกว่าสิ้นลมหายใจ นะครับก็เมื่อกี้ก็คุยกับคณะกรรมการจัดงานแล้วว่า จะจัดงานแบบนี้ทุกปี นะครับประชาชนเนี่ยจะได้มีที่พึ่ง ทางใจนะครับเรื่องศาสนานี่สำคัญ ที่ใดไม่มีศาสนาที่นั้นจะลำบาก นะครับและเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทุกคนมาร่วมกันทำบุญนะครับทำบุญทำความดี ปีละหนึ่งครั้งสองครั้งก็ได้แล้วแต่ มีบุญที่ไหนท่านไปทำที่นั่นมีบุญที่ใดก็ไปรับบุญมาที่นั่นเราจะได้ทำบุญกันแล้วก็จะได้อยู่เย็นเป็นสุขอย่างน้อยจิตใจสบาย